สวัสดีครับทุกคนนะครับและตอนนี้เราก็อยู่ในหน้าเกมของ 99 คืนในป่าทุกคนนะครับอีก 7 ชั่วโมงนะฮะจะมีการอัปเดตตัวเกมเว้ยแต่ว่าเดี๋ยวพี่จะมาเอาชีวิตรอดในคลินิกก่อนละกันเพราะว่ามีน้องๆเนี่ยคอมเมนต์เข้ามานะครับว่าอยากให้พี่เนี่ยไปเอาชีวิตรอดในคลินิกนะครับแล้วก็จะมีอีกหนึ่งคอมเมนต์ก็คือพี่ครับกระจกด้านขวาของปราสาทบั๊กเข้าไปได้ด้วยครับทำคลิปให้ดูหน่อยครับ กระจกทางด้านขวาของปราสาทของสตองโฮใช่ไหมมันเข้าไปได้อยากให้พี่ไปเอาชีวิตรอดในนั้นใช่ไหมโอเคเดี๋ยวพี่จัดให้นะครับแล้วก็จะมีคอมเมนต์อีกคอมเมนต์บอกว่าหนูอยากเล่นด้วยค่ะนะครับก็คือที่พี่เล่นไปใช่ไหมฐาน Y2K อยู่รอด 500 วันใช่ไหมใครที่อยากเล่นกับพี่นะครับฝากไปติดตาม Facebook Fanpage พี่หน่อยเวลาพี่จะเล่นเกมกับ FC เนี่ยพี่จะประกาศหน้าเพจนะครับแล้วก็ให้น้องๆเนี่ยเตรียมตัวเอาไว้นะครับถ้าน้องๆเตรียมตัวไว้แล้วเนี่ยพอถึงเวลาพี่จะทักไปหาแล้วก็ส่งลิงก์เซิร์ฟ V ไปให้นะครับเมื่อพร้อมแล้วก็จะได้เข้ามาเล่นกับพี่โอเคปะและก็มีคอมเมนต์นี้ครับพี่ใช้อาชีพอะไรล่ะครับปกติประมาณว่าปกติที่พี่เล่นพี่ใช้อาชีพอะไรใช่ไหมถ้าเมื่อก่อนนะครับที่พี่เล่นเนี่ยเล่นสะสมเอาวันบนหัวใช่ไหมเล่นสะสมเอาวันบนหัวเนี่ย พี่ก็จะเล่นอาชีพไซบอร์กนะครับแต่ถ้าพี่เล่นทำคลิปช่วงแบบ99 วันในป่าเอาชีวิตรอดตามจุดต่างๆนะบางทีพี่ก็ใช้ตัวนี้ครับ นักพนันหรือว่านักเสี่ยงดวงนะครับหรือไม่บางทีนะครับที่พี่ไปเล่นกับ FC น้องๆเนี่ยพี่ก็จะเลือกเป็นอาชีพนี้ทุกคนนี่อาชีพนี้ ตัวนี้ ไม่ใช่ตัวนี้นะจะเป็นตัวนี้ครับนี่ นะครับนักวางกับดักนั่นเองทุกคนก็เพื่อที่จะแบบว่าเอาไปวางกับดัก เพื่อความปลอดภัยให้น้องๆนั่นเองนะครับประมาณนั้นก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบเล่นนะครับแต่ถ้าสะสมวันแนะนำเป็นไซบอร์กแต่ถ้าเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยแนะนำว่าเอาอาชีพที่พวกเราเนี่ยชอบเล่นก็แล้วกันนะครับมันจะได้เล่นเกมแบบมีความสุขนั่นเองทุกคนก็แพร่มมาเยอะแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมตัวเกมกันดีกว่าทุกคน <laughs> ไปครับหากใครอยากได้คลาสไซบอร์กสุดเจ๋งและคลาสอื่นๆใน map 99 คืนในป่าต้องที่ DD Shop มีทั้งการกด game pass อัพเลเวลคลาสฟาร์มเพชรและยังมีไอเทมเจ๋งๆใน map ดังต่างๆอีกเพียบจัดเต็มครบจบในที่เดียวมาแล้วมาแล้วกับอาชีพนักเสี่ยงดวงทุกคนโอ้โหเข้าเกมมาได้เบ็ดตกปลานะครับ <laughs> ตัดไม้กันดีกว่าทุกคนโอ้โหตัดไปนะครับตัดเก็บ เตรียมความพร้อมแล้วเราก็สุมกองไฟให้เรียบร้อยนะครับออกฟาร์มตาม step แบบที่เราเคยทำมาหุย ทำไอโบว่ะทุกคนเด็กคนที่หนึ่งแต่ว่าความพร้อมของเรายังไม่ได้นะครับปล่อยมันไปก่อน <laughs> ปล่อยมันไปก่อน อ่ะเราเข้ามาฟาร์มในบ้านดีกว่าทุกคนอุ้ยกระเป๋าเต็มแล้วโอ้โหเป็น bandage ด้วย กลับมาใส่กองฟืนกองไฟต่อครับเรายังไม่พร้อมนะครับ ฮะ ออกฟาร์มต่อทุกคนตอนนี้นะฮะก็เข้าสู่วันที่2แล้วทุกคนโอ้ ลูกปืนไรเฟิล เดี๋ยวนะไอ้นี้บ้านหลังนี้เรายังไม่เข้า เฮ้ยนี่ไง spear เราได้อาวุธประชิดมาแล้ว1ชิ้นทุกคนก็ถือว่าเป็นอาวุธประชิดที่ดีที่สุดช่วงต้นเกมนะฮะสำหรับตัวหอกนะฮะ มาขอล่าขาน้องต่ายอุ้ยได้เลยว่า โอเคแลกเป็นถุงแล้วกันทุกคนจะได้ใส่ได้15ช่องนะครับแล้วเราก็ มาที่ถ้ำไอโบนะฮะตอนนี้เราสามารถสู้กับไอโบได้แล้ว <laughs> ตอนแรกมาเห็นนะครับสู้ไม่ได้ใช่ไหมเรามีหอกแล้วฮะก็วนจิ้มไปเลยไปไงทุกคน นี่ฮะง่ายๆโอเคช่วยเด็กคนที่1มาแล้วนะครับ ฮะเนื้อเราก็เตรียมพร้อมนะตอนนี้เอาเด็กมาวางไว้ตรงนี้ก่อนละกัน อย่าเพิ่งเข้าแคมป์ไอ้น้องโอ้ยเดี๋ยวเฮ้ยไอ้นี้มันแคมป์ลัทธิเฮ้ยกล่องแดง โอ้โหแต่เราเปิดไม่ได้ว่ะทุกคนมันติดลัทธินะครับแล้วเรามีแค่หอกอันเดียว แล้วกล่องแดงมันอยู่ในกรงหมีแล้วตรงนี้คือทำเด็กคนที่2เราทำอะไรไม่ได้ว่ะตอนนี้นะครับ อาวุธเรามีน้อยเดี๋ยวค่อยกลับมาบู๊แล้วกันตอนนี้นะครับไม่พร้อมอย่างแรงถ้าเราบู๊ไปเนี่ยเราอาจจะ ตุยได้นะครับ ตอนนี้ก็เข้าสู่วันที่3แล้วทุกคนนะฮะอุ้ยถังน้ำมัน แล้วก็ลูกปืนไรเฟิลนะฮะ โอ้ยมีน็อตว่ะทุกคนเก็บมาก่อนเก็บมาก่อน จะเก็บของแต่โยนของทิ้งว่ะ ฮะบ้านหลังนี้มีอะไรบ้างเอ้ยเก็บไปครับเก็บไป เป็นปั๊บอ๋อ โอเคครับยังได้เป็นปืนเฮ้ย อันนี้ต้องเข้าเลยนะคลังอาวุธโอเคได้ลูกกระสุนว่ะทุกคน โอเคครับเมื่อกระเป๋าเราเต็มแล้วนะครับเราก็ต้องกลับมาเข้าเครื่องบดครับอะไรที่บดได้ก็บดนะฮะอะไรที่เติมเชื้อเพลิงได้ก็เอาไปเติมให้เรียบร้อยนะฮะ เรามาช่วยเด็กคนที่2กันหน่อยดีกว่าอยากเข้าไปเปิดกล่องแดงอะแต่ว่า เฮ้ยทรัพยากรเรายังไม่พร้อมอ่ะทุกคน โดนหมีมันขวางทางอยู่นะครับเดี๋ยวขอช่วยเด็กคนที่2ก่อนแล้วกันนะครับก็ตีจิ้มตีวนไปแล้วกัน <laughs> มีน้องๆคนไหน FC คนไหนนะครับอยากเห็นพี่เล่น 99 คืนในป่าบนมือถือบ้างนะครับยกมือขึ้นนะครับก็คอมเมนต์บอกพี่หน่อยแล้วกันนะเดี๋ยวพี่จะได้จัดให้ดูนะทุกคนโอเคเราเข้ามาช่วยเด็กคนที่2และหลังจากนั้นนะครับก็เข้าสู่วันที่5ตอนนี้พี่ก็เล่น 99 คืนในป่าได้ เป็นเวลา 20 นาทีแล้วทุกคนนะฮะก็นี่เลยเข้ามาฟาร์ม stronghold นะฮะ นี่ฮะเล่นแบบโซโล่มันก็จะง่ายๆแบบนี้เลยทุกคนมันไม่เหมือนกับเล่นที4คน5คนนะฮะนี่ เป็นไงโคตรชิลทุกคน นี่คือแบบว่าโซโล่เลยนะประตูเปิดแล้วเก็บเหรียญไป ใครอยากแต่งบ้านก็เก็บกองเหรียญพวกนี้ไปด้วยนะครับใครไม่อยากแต่งบ้านก็ไม่ต้องเก็บหรือว่าใครไม่อยากแหลกก็เก็บไป <laughs> สุดท้ายเก็บดีกว่าใช่ไหม ค่อยๆยิงไปครับโคตรชิลโคตรฟินบอกเลยนี่ฮะ โอ้โหเป็นไงปงปังปงปัง ปงปังปงปัง โคตรคมโคตรคมเป็นไงโชว์ความคม <laughs> ทุกคนยิงไปเรื่อยๆครับยิงไปเรื่อยๆ ง่ายปะ ง่ายแหละ FC ช่องพี่ซีน่าจะเคลียร์ dungeon กันแบบมือฉมังกันทุกคนแล้วใช่ไหม <laughs> หมดยังวะเฮ้ยยังไม่หมดน่าจะเป็นชุดสุดท้ายนะครับ โอเคตอนนี้ก็เข้าสู่วันที่7แล้วทุกคน อ่าฮะ หมดปะวะเฮ้ยไม่หมด น่าจะเหลือ อีกแค่รอบเดียวทุกคนรอบนี้น่าจะเป็นรอบสุดท้ายแล้ว โป้งปัง เสร็จพอดีทุกคนไม่มีลูกกระสุนเลยนะครับ <laughs> เรามาเปิดกล่องกันดีกว่าปะ กล่องเพชรก่อนเลยแล้วกันจังหวะนี้5เพชรอยู่แล้วนะฮะเพราะว่าคูณ2เพชรมันหมดไปแล้ว คูณ2เพชรเพื่อนๆได้ฟาร์มเพชรกันไหม มีใครฟาร์มเพชรแล้วได้เพชรเท่าไหร่ ไหนลองคอมเมนต์บอกพี่หน่อยนะฮะ <laughs> อยากรู้ว่าช่วงคูณ2เพชรเนี่ยเพื่อนๆขยันฟาร์มเพชรกันขนาดไหนนะครับ โอเคกองไฟเราน่าจะเลเวล6แล้วโอ้สวยเลยป่ะเดี๋ยวเราไปช่วยเด็กกันดีกว่าทุกคนแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวขอมาเปิดกล่องแดงก่อนนะครับเพราะว่าเราได้คุณนายมาใช่ไหม เฟี้ยงไปเลยครับทิ้งๆคว้างๆเฟี้ยงไปเลย คือแบบได้คุณนายมาคือแบบใช้แบบเปลืองมากๆอ่ะเฟี้ยงแบบไม่สนโลกนะฮะว่ามันจะแบบหมดเร็วหมดช้านะฮะของฟรีเฟี้ยงเฟี้ยงไปเถอะทุกคน <laughs> เรามาดูกล่องแดงกันว่าเราจะได้อะไรนะฮะ ไม่เอาโล่ได้ไหม โอ้โห
ไม่เอาโล่ ได้ไหม
ไม่เอาโล่เพิ่งจะพูดไปว่าไม่เอาโล่นะฮะ <laughs> มาได้โล่มาเลย โอเคทุกคนปะเราไปช่วยเด็กคนที่3กันดีกว่านะฮะก็มีคุณนายอยู่87ชิ้น <laughs> ปลาแบบรัวๆไปไงปลาแบบไม่สนอะไรเลยนะครับปลาทิ้งปลาขว้างทุกคนเฮ้ยมีนกว่ะ เปิดดิอะไรวะอู้ยดีดีกล่องปฐมพยาบาลชุดใหญ่นะครับ หมากัดอย่ากัดตอบเมื่อกี้เห็นนะไอโบมันกัดตูดเรา โอเคกลับมาถึงแล้วทุกคนเดี๋ยวเราเอาเด็กมาปล่อยเลยนะครับจะได้รู้ว่าเด็กคนที่4อยู่ไหนตอนนี้เราปล่อยเด็กคนที่3ไปแล้ว อ่ะไปเอาเด็กคนที่4เข้าฐานทุกคนนี่ครับเด็กคนที่1กับคนที่2ไม่ใช่เด็กคนที่4นะ นี่ครับเด็กคนที่4เรายังไม่ช่วยมานะตอนนี้นะโอเค เด็กคนที่1 2 3นะครับตอนนี้อยู่ในฐานแล้วเด็กคนที่4ต้องไปทางนี้นะครับโอ้ย 1,215 เมตรทุกคนอ่าฮะเขาบอกว่าเนี่ยเขาชี้มาทางนี้ให้เราวิ่งมาทางนี้นะครับวิ่งไปวิ่งมานะครับก็นู่นไงนู่นไงเห็นปะเห็นปะ เห็นปะนะครับเราเห็นถ้ำเด็กคนที่4แล้วทุกคน แสดงว่าเรามาถูกทางนะครับ โอเคฝนตกด้วยกลัวฟ้าผ่าแล้วมันกระโดดลงไปนั่งโดนหมีตบตุยอะดิ เนี่ยครับกลัวที่สุดคือจังหวะนี้นะฮะ อ่ะตีหมีเลยทุกคน เดือดจัดเป็นไงปกปัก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  โคตรรัวนะครับ เอาแจเปิดประตูก่อน ไปกล่องแดงเอ้ยกล่องแดงว่ะเดี๋ยว กล่องแดงกล่องนี้น่าจะเป็นกล่องใบที่3แล้วปะ เราเจอกล่องแดง3กล่องแล้วนะครับในดัน1แล้วก็ข้างนอก2ทุกคน คุณนายอีกแล้ว คือแบบเราเพิ่งจะใช้คุณนายหมดไปเองไม่ใช่หรอมึงให้คุณนายมาอีกแล้วอ่ะเพื่อนโอเคแล้วตอนนี้นะครับเด็กคนที่4ก็ เข้ามาอยู่ในฐานเป็นที่เรียบร้อยทุกคนโหกองเนื้อชิ้นเนื้อเต็มไปหมดเลยนะฮะอ่ะตอนนี้นะครับก็เข้าสู่วันที่14แล้วทุกคน เรามาหาคลินิกอยู่ดีกว่าหรือว่าเราจะอยู่บนหินดีวะ เราลองมาอยู่บนหินไหมเอาชีวิตรอดบนหินเพราะว่ามีคอมเมนต์น้องเขาบอกว่าอยากให้พี่ลองเอาชีวิตรอดบนหินดูครับ <laughs> แต่คลิปนี้นะครับพี่มาเอาตัวรอดในคลินิกแล้วกันแล้วก็มีธนาคารด้วยเอ้ย ในธนาคารพี่ก็เพิ่งทำคลิปไปนะครับเดี๋ยวเราอยู่ในคลินิกนั่นแหละดีละดูดิธนาคารคือแบบมีแต่ขยะทุกคนนะ มันน่าจะมีเพชรให้สักเม็ด2เม็ดนะคิดว่าไงคิดเหมือนพี่กันไหมทุกคน ในป่าอุตส่าห์มีแบงค์ทั้งทีนะฮะมีแต่กองเหรียญโอ้โห อ่ะเดี๋ยวเราตัดต้นไม้ต้นนี้ก่อนเพราะว่ามันเกะกะทางเข้านะครับ เอามันออกไปเอามันออกไป โอเค ดูแล้วก็ตรงนี้มีกองเหรียญมีน้ำมันอ่ะ ชุดเกราะเอามาวางไว้บนโต๊ะแล้วกันนะครับ ไหนๆมันก็เป็นเขตพื้นที่บ้านเราแล้วนะฮะ จัดเรียงให้มันหน่อย แล้วรู้สึกตอนนี้มันจะมืดปะวะเดี๋ยวเข้าไปอยู่อู้ฟ้าผ่าดีเฉียดเฉียดเราว่ะทุกคน เข้าไปดิ ฟับเข้าไปนะฮะโอเคเอ้ยมีเมดคิดนะครับ มีเก้าอี้เหล็กเฮ้ยมีกระสุนด้วย อ่าฮะ เก็บเก้าอี้เหล็กมาแล้วก็เดี๋ยวเราเก็บกล่องปฐมพยาบาลชุดใหญ่มาด้วยนะครับเดี๋ยวเอาไปวางให้เรียบร้อยและนี่คือตู้เหล็กอันนี้ก็คือเตียงนอนที่ขึ้นสนิมนะฮะ <laughs> คลินิกกลางป่าว่ะทุกคน อ่ะเดี๋ยว ในตู้มีอะไรบ้าง โอ้ในตู้มีแค่ล้อนะครับแล้วก็มีผ้าพันแผลอันนึง เดี๋ยวเรามาจัดสถานที่ดีกว่าอ่ะวางเข้าไปนะครับวางเข้าไป วางเข้าไปนี่อ่ะอันนี้เก็บมาแล้วก็วางใหม่นะครับมันจะได้วางเหมือนเพื่อน เฮ้ยโอ้โห อ่ะไม่เป็นไรกดใช้เฉยเลยว่ะ โอ้โหไม่พออ่ะเดี๋ยวเอาเม็ดคิดวางแล้วกัน ปั๊บลงไปเข้าไปดิเข้าไป เป็นไงทุกคน นี่ครับล็อกเกอร์ผ้าพันแผลของเรา ไปอยู่ตรงไหนก็ต้องจัดให้สวยงามใช่ไหม <laughs> อ่ะเรากระโดดขึ้นไปอยู่บนนี้นะฮะคืนนี้ น่าจะกลางคืนแล้วนะใกล้กลางคืนแล้วนี่ เนี่ยครับเราก็มายืนตรงนี้ได้เห็นปะนี่เรามายืนบนนี้ได้ ตรงนี้ปลอดภัยทุกคนไอโบ้อะมันเกิดข้างในแน่นอนนะครับ แต่สิ่งที่เข้ามาไม่ได้ก็คือกวางกับนกแล้วก็ไอพวก แกะใช่ไหมสรุปมันคือแกะนะมันไม่ใช่แพะนะ <laughs> เดือดจัดนะฮะบางคนบอกแกะบางคนบอกแพะนะฮะพี่ก็เรียกผิดเรียกถูกบางทีก็เรียกกวางนะฮะลนเรียกกวางนะตั้งสติได้เรียกแพะนะครับ <laughs> พอดูดีๆมันไม่ใช่แพะมันคือแกะเว้ย <laughs> ออกมาแล้วทุกคนเดี๋ยวจัดสถานที่ก่อนนะตอนนี้ เอามาบดครับมาบดแล้วก็เดี๋ยวเราต้องสร้างเตียง เราช่วยเด็กแล้วใช่ไหมเราต้องสร้างเตียงนะครับมันจะได้99คืนเร็วๆเว้ยทุกคน โอเคเตียงเล็กเตียงใหญ่ทุกคนแล้วก็เตียงอันนี้อ่ะโอเคเรียบร้อยครับแล้วก็เอามาวางให้เรียบร้อย ปักเข้าไป วางตรงนู้นอีก มันจะได้คูณ9คูณ9ไงทุกคน นี่ครับคือตอนนี้เกมนี้นะครับ ยังไงก็ต้องเล่นให้ได้เข้ามาเล่นทั้งทีอ่ะต้องเล่นให้ได้99คืนแล้วแบบคือแบบ basic ต่ำๆเลยนะ เดี๋ยวเก็บชิ้นเนื้อไปวางไว้ในคลินิกหน่อยแล้วกันเพราะว่าตอนนี้คลินิกเป็นบ้านของเราแล้วเว้ย มาเข้ามาครับ เข้าไปเข้าแบบง่ายๆฟึบโอเค เอาชิ้นเนื้อมาวางบนเคาน์เตอร์เลยทุกคนเนี่ยฮะพอมืดแล้วเนี่ยเป็นอย่างเงี้ย ดีที่หมามันหัวติดนะ ถ้าหมามันไม่หัวติดเนี่ยเรียบร้อยฮะมันมาตีเราอีกจังหวะนี้ ยังจัดบ้านไม่เสร็จเลยนะแป๊บๆมืดอีกแล้วนะ อ่าฮะ เป็นไง โอเคกระโดดแบบนี้ครับ ปั๊บเดี๋ยวปั๊บ ขึ้นได้ไหมขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้นี่หันมาแล้วก็โดดนะฮะคล้ายๆคล้ายๆแนวออบบี้แหละกระโดดแบบเนี้ยนะพี่ว่าน้องๆน่าจะ กระโดดกันเป็นนะครับ นี่ เห็นปะมันเข้ามาไม่ได้ ไอ้นกอะไรเขาเรียกนกอะไร <laughs> นี่เขาเรียกนกอะไรวะนกแสก นกฮูก อ่าฮะ นกเขาแมว เรียกกันว่ายังไง <laughs> อ่ะตอนนี้นะครับก็เข้าสู่วันที่33เป็นที่เรียบร้อยนะก็ออกมาตัดไม้นะฮะหากิ่งไม้ไปปลูกเป็นกำแพงอ่ะทุกคนนะฮะก็เข้าสู่วันที่42อ่ะฮะ มาตัดกิ่งไม้สะสมครับ ตัดต้นไม้สะสมกิ่งไม้ พูดผิดพูดถูกอีกแล้วจังหวะนี้ อ่ะมืดแล้วก็เดี๋ยวนะอ๋อมันเป็นไอ้นี่ว่ะมันเป็นนกเขาแมวนะฮะจังหวะนี้เป็นนกไม่น่ากลัวเท่าไหร่ อ่ะบินไปดิ บินขึ้นไป บินไปโอเค A E I O U <laughs> A E I O U ใช่ไหมนกมาเราก็หยุดใช่ไหมนกไปแล้วก็วิ่ง <laughs> เฮ้ยโบไม่เกี่ยวโบโบไม่เกี่ยวเราหิวด้วยดิตอนเนี้ยคือต้องไปให้ถึงคลินิกให้ไวที่สุดอาหารเราอยู่ในคลินิกไงทุกคน นกแม่งมาอีกแล้ว ตามันจะแดงตามันจะแดง ไอโบคงไม่มานะ เนี่ยเราหิวแล้วไปขึ้นไปสักที่ดินก เราก็ไม่อยากให้มันไล่ไงเพราะถ้ามันไล่เราจะเข้าคลินิกยากนะครับเฮ้ยโบมาโบมาโบมา โอเค เข้าไป เข้าดิเข้าฟับ โอเค รอดตุยไปอีกหนึ่งคืนนะฮะวันนี้ กระโดดเข้ามาตรงนี้เลย อึ๊บโอ้ยิงกระโดดยิงเซียนว่ะ นกอยู่ไหนวะนกอยู่ข้างนอกเห็นไหมทุกคนเห็นปะ มันไม่สามารถเข้ามาข้างในได้นะฮะ เฮ้ยเราเดินทางมาครึ่งทางแล้วทุกคนนะฮะตอนนี้ก็ ผ่านไปแล้ว50วันนะฮะเราต้องอยู่อีก50วันนะฮะ mission ถึงจะ complete นะฮะนี่วันที่51เดี๋ยวเราต้องมาปลูกต้นไม้หน่อยนะครับปลูกแปลงแครอทเสริมกำแพงด้วยรั้วต้นไม้นะฮะปลูกไปจังหวะนี้ ชอบแบบไหนในการจัดแต่งสวนแบบไหนครับวางไปเลย อ่าฮะ วางไปครับวางไป เห็นปะ ก็เป็นแนวทางในการเล่น99คืนในป่านะครับโดยที่แบบไม่ต้องแคมป์ในฐานใช่ไหม อยากเล่นแค่99วันพออะไรประมาณนั้นนะ หาอยู่แบบข้างนอกนะฮะ ขี้เกียจอยู่แคมป์ป่า <laughs> ขี้เกียจอยู่แคมป์ฐานนะแคมป์ในป่าดีกว่าเนี่ยเริ่มสร้างกำแพงแล้วเห็นปะ โอ้ยอ่ะปลูกไปครับปลูกไป ปลูกไป อัปเดตล่าสุดไม่รู้ว่าจะมีอาชีพอะไรเข้ามาใหม่ด้วยนะตอนนี้นะ โอ้ยตรงนี้ปลูกไม่ได้ต้องปลูกข้างล่างอ๋อข้างล่างปลูกได้นะข้างบนปลูกไม่ได้นะฮะ อ่ะเดี๋ยวรอลุ้นกันทุกคนนะครับว่าวันฮาโลวีน week ที่2เนี่ยเขาจะมีอาชีพอะไรเข้ามาใหม่เขาจะมีอะไรเข้ามานะฮะ อ่ะปลูกไปครับ โอเคน่าจะประมาณนี้ ปลูกไอ้นี้เก็บแล้วก็ปลูกที่เหลือปลูกไปปลูกไป โอเค โอเค อ่ะเดี๋ยวมายัดตรงรูหน่อยตรงนี้มีรู ตรงนี้ด้วยอีกอันหนึ่ง สวยพี่ชายจะมืดอีกแล้วเหรอมึงทำทรงจะมืดโอ้จะมืดอีกแล้วเดี๋ยวเข้าบ้านก่อน เฮ้ย กวางเข้ามาปะเนี่ยโอ้เกือบโดนดูเกือบโดน <laughs> เนี่ยทุกคน เราเข้ามาก่อนแป๊บเดียวเองอะเสี้ยววิอะทุกคนเห็นปะดูภาพช้า <laughs> ไม่งั้นเราโดนไปแล้วนะครับโอ้โหเรียบร้อยดีเราไวกว่าเว้ย คืนนี้ก็อยู่แบบนี้แหละทุกคนตอนนี้นะครับ วันที่52ไปแล้วนะครับคูณ9มันต้องคูณ9 60ทุกคนตอนนี้นะครับเราอยู่ที่60วันแล้วฮะ นี่ต้นไม้ที่เราปลูกมันก็เริ่มโตแล้วนะฮะอ่ะ เรามาปลูกต้นไม้ข้ามกำแพงตรงนี้ต่อทุกคน ฮะ เอาเพื่อความสวยงามปลูกไปก่อน ปลูกไปปลูกมาเล่นไปเล่นมานะครับแม่งจะมืดอีกแล้ว แล้วมันเป็นโซนภูเขาหิมะใช่ไหมมันเป็นโซนเมืองหนาวอะเราไม่ได้ทำหูฟังมาด้วยอะ แป๊บแป๊บแข็งแป๊บแป๊บแข็งอะ เนี่ยเราหนาวเนี่ยตอนเนี้ย อ่ะ อยู่แบบนี้ไปทั้งคืนเลยครับ ง่ายๆชิวๆทุกคน พี่ว่าอยู่ในโรงพยาบาลไม่ยากนะ พืชพันธุ์เราโตแล้วว่ะ แครอทโตหมดแล้วนะครับอ่ะออกมาปลูกครับตอนนี้ก็วันที่69ไปแล้ว ง่ายไหมทุกคน อยู่ในคลินิก ไม่ยากเนาะ อ่ะ นี่ครับ เดี๋ยวขออนุญาตจัดไอ้นี้ใหม่ จัดไอ้นี้ใหม่นะครับเขาเรียกอะไรวะ ตู้เซฟของธนาคารแล้วกันเนาะ มีแต่ขยะ <laughs> เป็นพื้นที่ส่วนตัวในการเก็บขยะไปแล้วล่าสุด <laughs> เก็บของเก่าก็มาว่ะจังหวะนี้ทุกคน อ่ะออกฟาร์มก่อนออกฟาร์มเอาขยะไปทิ้งไว้ในตู้เซฟนะฮะจังหวะนี้ ไอ้พวกพัดลมเก่าเก็บมาให้หมดนะฮะ ถังน้ำมันเก็บมาให้หมด โอ้ถังน้ำมันใหญ่ถังน้ำมันใหญ่เยอะว่ะ เนี่ยฮะโอ้กะลอนเล็กก็มีนะฮะ จะมืดอีกแล้วฮะวิ่งไปวิ่งมา ไวเหมือนกันนะ99คืนเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวนะ นกมันอยู่ในธนาคารเฮ้ยไม่ใช่ นกมันอยู่ในคลินิกปะวะ ใช่ไหม โอเคใช่เลยนะครับนกแม่งอยู่ในคลินิก ตอนแรกพี่คิดว่านกมันน่าจะอยู่หลังคลินิกนะครับเนี่ยมันอยู่ในคลินิกจริงๆอุ้ยอุ้ยอุ้ยไอโบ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  โบมึงทุกงานเลยโบ จิ้มจิ้มจิ้มอย่าไปคลิกเปิดประตูพอแล้วลูกซองไปกินเลยวะ เจอ shotgun เป็นไงล่ะมึง เราต้องอยู่ในนี้ครับ เราขยับไปไหนไม่ได้ อ่ะไอโบโผล่มาเราก็เอาลูกซองป้อนให้มันกินนี่ไงนี่ไง นี่ไงนี่ไง โอ้โหเลือดดูเลือดเราดิ เฮ้ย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 อย่ามานะเราจะได้ไม่ต้องเสียลูกกระสุนโอ้โหแม่งมาว่ะ โอ้กะจะไม่ให้มันมาสักหน่อยนะครับเราจะได้ไม่ต้องยิงมันน่ะ ตรงนี้เกิดตรงนี้เกิดทำไมเกิดทำไม นี่ไงนกมันอยู่ข้างหลังกำแพงเราทุกคน <laughs> โอ้โห เช้าสักทีดิเพื่อน เช้ายัง เช้าแล้วมะเช้าแล้วนี่เช้าแล้วมันหายไปแล้วอ่ะ เก็บมาครับเดี๋ยวเราเอาไปไว้ในตู้เซฟเราให้หมด ตู้เซฟที่เต็มไปด้วยขยะนั่นเองทุกคน <laughs> อ่ะวันที่87เข้าไปแล้วทุกคนเห็นไหมนี่ฮะตู้เซฟของเรา นี่คือตู้เซฟส่วนตัวเลยนะเว้ยตู้เซฟกลางป่าเลยนะเว้ยเนี่ยฮะ ไปฟาร์มกลับมาแล้วนะครับได้ไม้บ้างละเนื้อบ้างละเศษเหล็กบ้างละก็เอามากองไว้ครับนี่คือ ตู้เซฟที่เต็มไปด้วยขยะมันมีตัวตุ่นด้วยนี่หว่าใช่ไหมเนี่ยตัวตุ่นเขาเรียกว่าตัวตุ่นปะ นี่ครับออกมาฟาร์มต่อนะฮะอุ้ยไมโครเวฟ3ชิ้นเลยว่ะ เปิดกล่องดูดิกล่องได้อะไร เดี๋ยวนะเหมือนจะได้ยินเสียงกวางใช่ไหมโอ้ใช่ด้วยใช่กวางจริงด้วยแล้วมันเป็นกวางตาแดงไงแต่ว่าเราอยู่บนเนี้ยเราปลอดภัยนะครับ เปิดเป็นอะไรเอ่ย อ่าฮะเป็นปืนว่ะทุกคนเดี๋ยวนะไอโบ ไม่สู้ไม่สู้กระโดดมานี่เลย เฮ้ย เรามาเอาชีวิตรอด ในสนามเด็กเล่นไหม EP ต่อไป <laughs> น่าสนใจไหม เอาชีวิตรอดในสนามเด็กเล่นเนี่ย ใครอยากดูบ้าง คอมเมนต์บอกพี่หน่อยแล้วกันนะฮะ เช้าแล้วทุกคนตอนนี้ก็วันที่96นะครับเราก็นำขยะที่เราเก็บมาได้ในป่านะครับเอามากองไว้ในตู้เซฟ <laughs> โอ้ คือสุดท้ายแล้วทุกคน mission complete แน่นอนนะคือดีคือแบบ easy ว่ะมันง่ายเกินอ่ะอยู่ในคลินิกอ่ะ เดี๋ยว EP หน้าพี่ว่าไปอยู่ในนี้ดีไหมสนามเด็กเล่นดีไหมมันไม่มีตึกเอาไว้ป้องกันเราอ่ะดูดิว่าเราจะรอดหรือเปล่าใช่ไหม อยู่แม่งกลางป่าไปเลยแบบค่ำไหนนอนนั่นน่ะออกฟาร์มแล้วแบบค่ำไหนแล้วก็นอนนั่นไปเลย <laughs> หาที่สูงอยู่เอาเองอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เอาไหมเอาแบบไหมมีใครอยากดูไหม ค่ำไหนนอนนั่นอะไรอย่างเงี้ยเอาชีวิตรอด กลางสนามเด็กเล่นอะไรประมาณนั้นนะฮะ อ่ะเนี่ยฮะมืดแล้วทุกคนเนี่ยเป็นไง99คืนแล้วฮะใช้เวลาไป85นาทีนะฮะ 85.25 ประมาณนี้ นี่ครับก็ได้เพชรมาแล้วตอนนี้พี่มีเพชร150เม็ดเว้ย เพื่อนๆมีเพชรเท่าไหร่กันบ้างบอกพี่หน่อยดี เอามาขิงในคอมเมนต์หน่อยดี <laughs> เพราะว่ากิจกรรมเพชรคูณ2เพิ่งหมดไปใช่ไหมมันต้องมีแบบน้องๆที่แบบขยันฟาร์มบ้างแหละใช่ปะล่ะ นี่ครับ105วันโอ้ เรียบร้อยทุกคน mission complete ครับ99คืนในป่าแบบชิวๆชิคๆเนี่ยฮะนี่คือ ที่ที่เราเอาตัวรอดนะครับเตียงคนไข้ที่ขึ้นสนิมและตู้เก็บ กล่องผ้าพันแผลนั่นเองทุกคนอ่ะฮะเปิดประตูไปเลย คลินิกพร้อมเปิดให้บริการแล้วนะครับ <laughs> นี่ครับรอบๆก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับเกมนี้นะฮะข้างๆก็เป็นแปลงผักที่เราปลูกเอาไว้กินนั่นเองนะฮะ แล้วก็ไอ้นี่คือธนาคารร้างส่วนตัวทุกคนนะครับที่ตู้เซฟเนี่ย เต็มไปด้วยถังขยะนั่นเอง ไม่ใช่ถังขยะอุ้ยไอ้นี่ตัวตุ่น ที่ตู้เซฟข้างในนะครับเต็มไปด้วยขยะนั่นเองนะครับก็มีทั้งใช้ได้แล้วก็ใช้ไม่ได้นะครับใครอยากได้อะไรก็มาหาเอาเองนะครับมีเศษนงเศษเนื้อด้วยเห็นไหม ถ้าเกมนี้แม่งมีหนอนขึ้นนะเรียบร้อยนะครับบอกเลยตู้นี้หนอนขึ้นแน่นอน <laughs> อ่ะประมาณนี้ทุกคนดูดิขยะแม่งท่วมหัวเลยอะดูดินี่ครับ จริงๆพี่อยากจะเก็บให้แม่งเต็มตู้เลยนะคือแบบเก็บทุกสิ่งทุกอย่างเอาไว้ในนี้นะครับแบบเป็นตู้ที่เต็มไปด้วยขยะ <laughs> แต่มันครบ99วันแล้วไง เพื่อนๆว่าไงสำหรับตู้ขยะตู้นี้ชอบกันปะ <laughs> ชอบก็บ้าแล้วนะ ถ้าเอามาเก็บเรื่อยๆเนี่ยพี่ว่าเต็มตู้เลยนะสำหรับตู้เซฟตัวนี้นะครับ ก็ประมาณนี้ละกันทุกคนนะครับสำหรับเกมนี้นะฮะถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องพี่หน่อยละกันนะครับมันจะได้ขึ้นแสนซับไวๆทุกคนไว้เจอกันครับสวัสดีครับ